ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมวิบาก แห่งการสมานญาติ ที่เป็นตัวกรรมหรือเป็นตัวการกระทำนั่นมีว่าบุคคลนั้น สมานญาติมิตรสหายชาวเกลอ สมานมารดากับบุตรสมานบุตรกับมารดาสมานบิดากับบุตรสมานบุตรกับบิดา สมานพี่น้องชายกับพี่น้องหญิงสมานพี่น้องหญิงกับพี่น้องชาย แล้วก็พลอยดีใจบันเทิงด้วย ข้อความนี้ก็ชัดอยู่แล้ว สรุปไว้ด้วยคำคำเดียวว่าสมานญาติ ผลวิบากที่ได้รับคือ ได้ทรงมีมหาปุริสลักษณะที่สิบ คือมีคุยหฐาน ซ่อนอยู่ในฝัก มีองคชาต ซ่อนมิดชิดอยู่ในฝัก ธรรมาธิษฐานของลักษณะข้อนี้มีว่า มีบุตรหรือมีสาวกมากหลายพัน มีบุตรกล้าหาญมีแววแห่งคนผู้กล้าหาญอันเสนาแห่งบุคคลอื่นย่ำยีไม่ได้ มีลูกหลานหรือมีบุตรมีเสนามีมากและล้วนแต่กล้าหาญ เพราะว่าเป็นผู้สมัครสมานญาติรอบด้านนั่นเอง มีลักษณะเหมือนกับอาวุธที่ซ่อนไว้ในที่มิดชิด เพียงพอแก่การอารักขาป้องกัน